นิทานเรื่องปลากระเบนกับปูทะเล ในทะเลลึกแห่งหนึ่งมีปลากระเบนตัวใหญ่และปูทะเลตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่บ้านสัตว์ทะเลเดียวกัน ปลากระเบนมักจะว่ายน้ำอย่างรวดเร็วและภูมิใจในความสามารถของตัวเอง ส่วนปูทะเลถึงแม้จะมีขาเล็กๆแต่ก็ชอบใช้ชีวิตอย่างช้าๆและรอบคอบ วันหนึ่งปลากระเบนออกแหวกว่ายน้ำตามกระแสน้ำแรงๆขณะที่ปูทะเลกำลังเดินอยู่บนพื้นทราย ปลากระเบนยิ้มเยาะใส่ปูทะเลว่า ทำไมถึงเดินช้าแบบนี้ ไม่มีความสามารถเหมือนฉันเลย ปูทะเลยิ้มแล้วตอบว่า ฉันอาจจะเดินช้าแต่ฉันระมัดระวังและไม่เคยตกอยู่ในอันตรายจากกระแสน้ำแรงๆ วันต่อมาทะเลเกิดพายุใหญ่ กระแสน้ำลมแรงทำให้ปลากระเบนไม่สามารถควบคุมทิศทางการว่ายน้ำได้ มันถูกพัดไปติดอยู่ในโขดหิน ปลากระเบนพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิตแต่ไม่สามารถออกจากที่นั่นได้ ปูทะเลที่เดินช้าๆผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี มันตัดสินใจใช้ปีกแข็งๆของตัวเองช่วยดึงปลากระเบนออกจากโขดหิน หลังจากช่วยปลากระเบนได้ ปูทะเลพูดว่า ในบางครั้งความเร็วอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการมีสติและการระมัดระวังนะ ปลากระเบนรู้สึกซาบซึ้งและขอโทษที่เคยเยาะเย้ยปูทะเลก่อนจะกล่าวว่า ฉันเรียนรู้แล้วว่าทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ฉันรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนอย่างเธอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเร็วอาจจะช่วยให้เราทำบางสิ่งได้รวดเร็วแต่การระมัดระวังการใช้สติอย่างรอบคอบ มักจะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในอันตรายและประสบความสำเร็จในที่สุด